เอาละครับกลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงของจับกระแสใต้ครับบ้างกับกระแสดีๆนะครับนะที่ต้องนำมาเล่ามาประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกันโดยเฉพาะวันนี้กับน้องยิ่งออม
ค่ะ
ต้องบอกว่าต่อเช้านะต่อเช้า
ต่อเช้าอืม
14 กุมภาพันธ์เป็นวันสำคัญเมื่อที่น้องยิ่งออมบอกกันไว้แล้วนะครับนั่นก็คือวันราชภัฏสดุดี 14 กุมภาพันธ์วันราชภัฏกับวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้นะครับกับทางด้านก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนารัตนพรหมนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านอธิการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยวันพรุ่งนี้วัน 14 กุมภา
ครับ
อืม
เขาบอกเป็นวันวาเลนไทน์แต่เขาบอกสำคัญกว่านั้นก็คือวันราชภัฏครับ
ครับ
ค่ะ
อยากให้ท่านอธิการได้พูดถึงความสำคัญของวันที่ 14 กุมภาพันธ์กับราชภัฏครับ
ครับ ขอบคุณมากครับก็ อย่างที่เรียนที่ทุกคนได้ทราบโดยทั่วกันนะครับว่าวันที่ 14 กุมภาเนี่ยก็เป็นวันวาเลนไทน์แต่ผมใช้คำว่าสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นวันราชภัฏสดุดีนะครับซึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับวันที่ 14 กุมภานะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเนี่ยทรงพระราชทานนามคำว่าราชภัฏมาให้กับวิทยาลัยครูทั่วประเทศในขณะนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับก็พยายามที่จะขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยภายใต้พระราชปณิธานของพระองค์ท่านมาโดยตลอดนะครับ เราใช้คำว่าด้วยพระบารมีจึงมีราชภัฏ
ค่ะ
แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ยัง ยืนหยัดในเรื่องของความเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความจงรักภักดีเหนือเกล้านะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เรา
ครับ
สืบทอดกันมาโดยตลอดนะครับคราวนี้คำถามคือว่าเอ๊ะทำไมต้องวันที่ 14
14
อ่า
กุมภา
กุมภา
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่พระองค์ท่านพระราชทานมา แต่ผมไม่แน่ใจว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยจะมีอะไรที่จะเป็นกุศโลบายอยู่บ้างหรือเปล่าแต่ว่าก็มีเรื่องเล่าจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ผมได้ฟังมาอันนี้ก็อาจจะเล่าให้ฟังต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะใช้วิจารณญาณในการรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ เป็นวิทยาลัยครูทั่วประเทศเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการผลิตครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษามาโดยตลอดนะครับก็มีหลายแห่งในประเทศไทยนี้นะครับแต่ว่าด้วยแนวนโยบายของรัฐในขณะนั้นเนี่ยต้องการที่จะกระจายโอกาสทางการศึกษาวิทยาลัยครูซึ่งเป็นการศึกษาเฉพาะทางเนี่ยน่าจะทำได้มากกว่าก็เลยทำให้มีแนวคิดที่จะทำให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้สามารถที่จะประสาทปริญญาได้หลากหลายสาขาวิชามากขึ้น ด้วยมติครม.ในขณะนั้นก็เลยให้ยกฐานะให้เป็นสถาบันการศึกษาที่สามารถจัดการศึกษาในสาขาอื่นๆที่หลากหลายได้ ก็ขอพระราชทานนามจากพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่9นะครับ
ครับ
ความเล่ากันว่าตอนที่ขอพระราชทานนามเนี่ย เป็นคำว่าราชภัฏ
ครับ
พัฒนั้นคือใช้คำว่าพัฒนานะฮะ
อ่าครับ
ค่ะ
พอพานแม่อากาศทอผู้
อ๋อ
ทอผู้เฒ่า
เท่านอนหนูกรัน
โอ้กำลัง
ค่ะ
ครับ
ราชภัฏ นะครับโดยหมายความว่าจะให้มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาแห่งนี้ทำ
อืม
พัฒนาคน
หน้าที่ในเรื่องการพัฒนาท้องถิ่นไป
อ่า
ค่ะ
ในตัวนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนที่พระราชทานนามกลับลงมาเนี่ย ไม่ได้เป็นดังเช่นที่ขอพระราชทานนะครับ
อืม ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยให้คำว่าราชภัฏแล้วก็ใช้ตอประตักพอสำเภาหมายอากาศตอประตัก
อ่าแทนพัด
ค่ะ
แทนคำว่าราชภัฏซึ่งก็เป็นคำที่พ้องเสียงกัน
ตรงนู้น
ค่ะ
ครับ
ซึ่งผู้ใหญ่หลายท่านในขณะนั้นก็เล่าให้ฟังอีกนะครับว่า ก็มีความกังวลกันเล็กน้อยว่าเอ๊ะตอนที่ขอพระราชทานเนี่ยอีกแบบหนึ่งแต่พระราชทานลงมาอีกแบบหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
จะยังไงกันดีเลยเป็นที่มาว่าเหตุผลว่าทำไมถึงพระราชบัญญัติของสถาบันราชภัฏจึงออกในปี 38 ชะงักไปช่วงหนึ่งตรงช่วงที่ว่า คำเนี่ยไม่ตรงกัน
ค่ะ
อืม
จนพระองค์ท่านเนี่ยทรงตรัสถามกับราชเลขาว่า มีคนขอพระราชทานคำว่าราชภัฏไปไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงยังไม่จัดการสักที
อืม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 ครับ
จึงทำให้เป็นที่มาอ๋อแสดงว่าเนี่ยถูกแล้วพระองค์ท่าน
อืม
เจตนาของพระองค์ท่านเป็นแบบนั้นจริงๆ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยนึกเอาเองนะฮะว่า
อืม
วันที่14 กุมภาก็คงน่าจะเป็นกุศโลบายของพระองค์ท่าน
อืม
ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้จดจำสิ่งเหล่านี้เอาไว้ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นพระอัจฉริยภาพอย่างหนึ่งของพระองค์นะฮะที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงมีความละเมียดละไมแล้วก็มีความ สุขุมในหลายประการด้วยกัน แล้วผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวนะฮะรู้จักคำว่าราชภัฏเนี่ยตอนสมัยท่านรับราชการแล้วตอนลาอุปสมบท
ครับ อืม
เขาใช้คำว่าเป็นพระราชภัฏ
พระราชภัฏ
ตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ค่ะ
ค่ะราชภัฏคืออะไร
แค่ข้าราชการลาอุปสมบทแล้วก็ถึงเวลาก็หมดเวลาก็กลับมาทำงานรับราชการเหมือนเดิม
ค่ะ
เราถูกเรียกว่าเป็นพระราชภัฏ
อืม
พอมาอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏถึงได้รู้อ๋อคำว่าราชภัฏเนี่ยคือเป็นคนที่พระราชาชุบเลี้ยงไว้
อืม
คนที่พระราชาเนี่ย ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูเพื่อที่จะให้ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณ
อืมคนของพระราชา
เป็นคนที่พระราชาเนี่ยไว้ใจในการที่จะทำให้งานของพระองค์ท่านเนี่ยได้ ถึงมือประชาชนจริง
ค่ะ
อืม
ๆผมคิดว่าคำนี้เนี่ยมันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่สำหรับ ผู้คนที่รับราชการโดยเฉพาะ
อืม ครับ
อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อ่า
ทั้งหมดนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยพูดกันติดปากเลยว่า เราเป็นคนของพระราชาเป็นข้าของแผ่นดินนะครับนั่นคือที่มานะครับ
อ่า ครับผม
ค่ะ ท่านก็ได้เล่าให้ฟังนะคะรวมไปถึงได้มีในเรื่องของพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เกี่ยวข้องกันมาด้วย
ครับ
นะคะคราวนี้ค่ะเรามีเวลาไม่มากนะคะอธิการ <laughs> อยากจะให้เล่าถึงกิจกรรมของวันราชภัฏของเราค่ะใน
ครับ
ครับ
วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้กิจกรรมเรามีอะไรบ้างคะ
จริงๆถ้าคุยกันเรื่องนี้ยาว
<laughs> ยาวเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ยาว แต่เอาละครับถ้ามีเวลาจำกัดนะครับก็คือว่าในวันพรุ่งนี้นะครับก็เริ่มต้นจาก
ค่ะ
มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับซึ่ง ทางบุคลากรของเราเนี่ยก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ติดราชการอื่นๆนะครับก็
ค่ะ
มาร่วมกันทำบุญตักบาตรตั้งแต่ 7 นาฬิกานะครับแล้วก็เข้าสู่พิธีการในหอประชุมวชิราลงกรณ์เนี่ยก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นด้วยพิธีถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 นะครับแล้วก็ตามด้วย ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ซึ่งทั้งสองพิธีการนี้ก็จะ เริ่มต้นประมาณ 9 นาฬิกานะครับแล้วก็ไปเสร็จก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับให้กับ ให้ทั้งบุคลากรแล้วก็นักศึกษานี้ได้มีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพิธี รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกแล้วก็เครื่องราชอิสริยาภรณ์อัน มีเกียรติยิ่งมงกุฎไทยนะครับชั้นสายสะพายซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยทางบุคลากรของเราเนี่ยได้รับพระราชทานมา2ท่านด้วยกันนะครับชั้นสายสะพายแต่ไม่ได้หมายความว่า ได้2ท่านนี้นะก่อนหน้านี้ก็มีมาเป็นระยะระยะนะครับแล้วในปีนี้เราก็ทำพิธี
ค่ะ
มอบให้กับทางบุคลากรเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะเป็นคนของพระราชาเป็นข้าของแผ่นดิน
ค่ะ
ซึ่งเครื่องหมายเชิดชูเกียรติเหล่านี้จะเป็นเครื่องที่จะการันตีว่าบุคลากรของเราเนี่ยมีความ มุ่งมั่นและทุ่มเททำงานถวายแด่พระองค์ท่านมาโดยตลอดจนเป็นที่ประจักษ์ใน ทุกคนก็เลยได้มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์อย่างที่ว่านะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือกิจกรรมของเรานะครับ
ครับเท่านั้นยังไม่พอยังมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ชั้นถัดลงมานะครับก็จะมีทั้ง ติตราภรณ์มงกุฎไทยนะครับจตุรถาภรณ์ช้างเผือกแล้วก็เบญจมาภรณ์ช้างเผือกแล้วก็เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ที่ประจักษ์แก่ผู้คนโดยทั่วไปว่าเป็นคนที่ทำงานให้กับราชการ
อืม
นะครับครับผม
ค่ะ
ครับผมอันนี้
นี่คือกิจกรรมทั้งหมดของวันที่14ที่ถึง
ยังมีมอบทุนการศึกษา
อ่า
<laughs> มาสู่การศึก
ด้วยฮะ
ค่ะ
ษาครับ
ซึ่งก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธาในการที่จะช่วยเหลือการศึกษา ก็60ทุนด้วยกันนะครับที่มามอบทุนกันในวันนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็มอบให้กับนักศึกษาของเรานี่แหละใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นอกจากกิจกรรมของวันที่ 14 กุมภาพันธ์แล้วนะครับราชภัฏเองก็ยังมีเรื่องของวิศวกรสังคมครับอยากให้ท่านอธิการได้พูดเรื่องนี้สักนิดครับ
ค่ะ
ครับ ก่อนจะถึงตรงนั้นนิดนึงผมเตรียม
ครับ อ่า
ลัญจกรส่วน
อ่า
ค่ะ
กราพลัญจกร
ใช่ครับตราประจำมหาวิทยาลัยมานะครับผมคิดว่า
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญซึ่งในส่วนต่างๆอันนี้เป็นหนึ่งใน สิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานให้ในวันที่คำว่าเกิดคำว่าราชภัฏขึ้นมานะครับ
อืม
ค่ะ
โดย พระราชทานลัญจกรส่วนพระองค์นะครับให้มาเป็นตราประจำสถาบันการศึกษาแล้วก็ตามด้วยชื่อ
ครับ
จังหวัดที่ตั้งอยู่นะครับหนึ่งในนั้นก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
อืม ธานี
นะครับแต่ว่าจากสถาบันเนี่ยสถาบันราชภัฏเนี่ยปี 2535 เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ย2547 นะครับผมคิดว่าก็มีพัฒนาการมาโดยลำดับนะครับซึ่งสีสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปซึ่งส่วนใหญ่ก็สะท้อนไปถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องของความงอกงามทางปัญญา
ครับ อืม อืม ครับ
และคราวนี้คำว่าวิศวกรสังคมเนี่ยก็เป็นวิถีปฏิบัติที่สืบทอดมาจาก
อืม
ค่ะ
แนวพระราชปณิธานของพระองค์ท่านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทักษะสำคัญ4ประการของวิศวกรสังคมเนี่ยก็คือพยายามทำให้บัณฑิตของเราเนี่ยเป็นนักคิด ซึ่งสามารถที่จะคิดวิเคราะห์
ครับ
เห็นความเชื่อมโยงระหว่างเหตุกับผล ควบคู่กับการใช้เหตุผล
ครับ
นะครับสองคำนี้ต่างกันนะครับเหตุผลกับเหตุของผลเนี่ย
เหตุของเหตุของผล
ซึ่งต้องใช้ควบคู่กันแต่คนส่วนใหญ่มักจะใช้แต่เหตุผล
ครับ อืม
แต่มักไม่หาเหตุของผล
อืม
คราวนี้พอเหตุผลเนี่ย ผมกับบ่าวเกลี้ยงเนี่ยเรียนมาต่างสาขากันต่างคนต่างก็มีเหตุผลแล้วก็ไม่ตรงกัน
ครับ อืม อืมอืม อืมครับ
ก็กลายเป็นว่ามีความขัดแย้งกันทางความคิดซึ่งอันนี้มันจะเป็นปัญหาแต่ถ้ามองเห็นถึงเหตุของผลเนี่ยอันนี้คือข้อเท็จจริง แล้วใช้เหตุผลเนี่ยมาอธิบาย
อืม ครับ
ในมุมต่างๆนี่คือทักษะการคิดวิเคราะห์นะครับซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านเนี่ย
อืม
ทรงดำเนินแนว อย่างนี้มาตลอดเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านเนี่ยทรงเก็บข้อมูลด้วยพระองค์เองแล้วก็วิเคราะห์ ต่างๆด้วยเหตุและผลแล้วก็เหตุผลมาอธิบาย
อืม
ซึ่งอันนี้ทำให้เห็นว่าการพัฒนาต่างๆเนี่ยถูกสะท้อนออกมาในเรื่องของโครงการพระราชดำริอีกหลายประการด้วยกันนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีทักษะเรื่องการสื่อสาร ทักษะการสื่อสารนี่ผมใช้คำว่าเราไม่เพียงแต่พูดแต่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
สื่อสาร ครับ
เหมือนที่พระองค์ท่านได้
ส่งงานต่างๆอืม
ทรงงานในเรื่องของโครงการพระราชดำริพระองค์ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยแล้วก็ถ่ายทอดขยายผล
ครับ
นะครับเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าอ๋อนี่คือการพัฒนาที่แท้จริง
อืม
การทำงานร่วมกันเป็นทีม โดยปราศจากข้อขัดแย้งนะครับสามารถที่จะชวนเพื่อนจูงมือน้องขอร้องพี่ เรื่องนี้สำคัญมากเพราะ
อืม
ค่ะ
ไม่มีใครเก่งไปทั้งหมดนะครับก็สามารถที่จะรู้ว่าใครเก่งอะไรแล้วจะทำยังไงให้เกิดการประสานสามัคคีกันเพื่อที่จะหนุนเสริมให้ภารกิจนั้นสำเร็จ
ครับ
ท้ายที่สุดคือการสร้างนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ถ้าเห็นโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ย
อืมครับ
เต็มไปด้วยนวัตกรรมต่างๆที่ง่ายๆแต่ได้ผล
อืม ครับ
แต่เกิดจากข้อมูลที่มาจาก ท้องถิ่นจริงๆที่พระองค์ท่านเนี่ยทรง ทรงเก็บข้อมูลด้วยพระองค์เอง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า วิศวกรสังคมเนี่ยคือเป็นวิถีปฏิบัติที่สะท้อนถึงแนวพระราชปณิธานของพระองค์ท่านที่เราพยายามจะสืบสานนะครับเพื่อที่ทำให้บัณฑิตของเราเนี่ย
ครับ
เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตครับ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับเชิญชวนเรื่องของศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะครับระลึกถึงพระองค์ท่านครับเชิญ
สุดท้ายค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
14 กุมภาพันธ์ครับ
ครับ ก็ต้องฝากทางศิษย์เก่านะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจในความเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ เราเป็นสถาบันการศึกษาที่สร้างคนสร้างงานนะครับเพื่อที่จะทำให้การเกิดการพัฒนาท้องถิ่นจัดการเรียนการสอนควบคู่กับการพัฒนาท้องถิ่นและท่านคือบุคคลสำคัญที่ผ่านกระบวนการเหล่านั้นนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มาช่วยกันในการพัฒนามหาวิทยาลัยแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นหนึ่งในช่องทางในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้แหล่งข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนารัตนพงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณมากครับท่านอธิการครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะทั้งแมทนี้ก็คือรายการแหลงข่าวชาวใต้นะคะเอาละวันนี้เวลาแมทลงแล้วค่ะเราทั้ง3คนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันต่อเช้าแล้วนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ